สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องดูดวงกับฐิติ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปนะครับ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็มาคุยกันก่อนนะครับ เกี่ยวกับวันดีๆของคุณวันอาทิตย์นะครับ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดือนนี้ถ้าอยากจะไปสมัครงาน ไปเริ่มต้นกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ ก็แนะนำเป็นวันอาทิตย์ครับ เพราะตำแหน่งวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่คิงถือไม้เท้าเลยนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งเนี่ยสำหรับไพ่ทาโร่เลยนะครับ อ่ะ แล้วถ้าจะไปจีบสาวล่ะ ไปจีบสาว ไปบอกรักสาว ไปขอสาวแต่งงาน ไปมั่นหมายสาว ก็ต้องเป็นวันจันทร์ครับ เพราะตำแหน่งวันจันทร์เนี่ยนะครับ คุณได้เก้าถ้วยเลยนะครับ ถือว่าเป็นถ้วยแห่งความรักที่ดีใบหนึ่งนิดนึงนี่นะ นิดนึง เอ่อ ที่ดีใบหนึ่งของสำหรับไพ่ทาโร่เลยนะครับ ถึงแม้เซนส์มันจะบอกว่าคุณเจ้าชู้นิดๆนะครับ แต่ก็ถือว่าไพ่ใบนี้ดีสำหรับในเรื่องความรักนะครับ ส่วนไพ่ที่เกี่ยวกับเลิก เอ่อ ลงทุนเงินเงินทองทองต่างๆ หรือแม้กระทั่งวันที่ไม่ดีนะครับ สำหรับคุณวันอาทิตย์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ เดือนนี้ไม่มีนะครับ คุณวันอาทิตย์ครับ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าเลยนะครับ พระราชาถือไม้เท้านะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับ ในสำรับไพ่ทาโร่เลย ก็หมายความว่าอย่างไงนะครับ หมายความว่าเดือนนี้นะครับ คุณเป็นคนมีความรู้ มีความสามารถ ขยันหมั่นเพียร มีความกระตือรือร้นนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ในหัวสมองคุณเนี่ยนะครับ น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ในเรื่องการขยายงาน ในเรื่องความการเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องการทำงานเนี่ยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ทำยังไงจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ทำยังไงจะขยายธุรกิจให้ได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยกำลังวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ในสมองคุณเนี่ยนะครับ แล้วนะครับ เดือนนี้นะครับ คุณวันอาทิตย์ คุณน่าจะเจอนะครับ พบกับความรักนะครับ เพราะมี The Lover ขึ้นมาในไพ่ข้างๆคุณเนี่ยนะครับ เป็นความรักที่สดชื่น สดใส ซาบซ่าเลย เป็นความรักของหนุ่มสาวเนี่ยนะครับ ดูแล้วดีจริงๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ ไพ่ที่ขึ้นข้างๆอีกใบนึงนะครับ เป็นไพ่สิบดาบครับ สิบดาบมันก็หมายความถึงการเลิกล้าง เอ่อ เลิกลา เลิกล้างจบนะครับ ก็หมายความว่าความรักครั้งนี้ที่คุณเจอเนี่ยนะครับ ที่เป็นความรักหวานชื่นเนี่ย น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยครับ ความรักครั้งนี้ไปไม่รอดเลยนะครับ จบแบบโอ้ดูสภาพไม่ค่อยดีนะครับ แล้วมาดูเหตุนะครับที่ทำไมความรักครั้งนี้มันถึงได้จบนะครับ ก็หนึ่งนะครับเท่าที่ดูหน้าไพ่เนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนเจ้าชู้นะครับคุณเป็นคนเจ้าชู้เลยนะครับมีมีมีกิ๊กมีกิ๊กมีแก๊กอยู่หลายคนเลยนะครับ และที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือว่าคุณได้ไพ่สิบไม้เท้าอีกเนี่ยนะครับก็แสดงว่านะครับอย่างที่บอกเนาะคุณได้ไพ่คิง ถือไม้เท้าเนี่ยนะครับเป็นไพ่ใบแรกนะครับนั้นในสมองคุณก็มีแต่เรื่องงานนะครับมีโปรเจกต์เต็มหัวเลยนะครับตอนนี้คุณก็เลยกำลังทำงานหนักอยู่เลยนะครับทำงานหนักให้เวลากับงานมากกว่านะครับจนไม่มีเวลาให้สาวเจ้านะครับ แล้วที่สำคัญนะครับก็มีทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันนะครับ สุดท้ายนะครับด้วยเหตุผลคร่าวๆสามอย่างนะครับก็คือนะครับเจ้าชู้ไม่มีเวลาให้ทำแต่งานนะครับสุดท้ายก็มีปากเสียงกัน แล้วสุดท้ายก็เลิกลากันนะครับเลิกลากันแบบนี้แบบไพ่สิบดาบเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับและเป็นการเลิกลานะครับแล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นครั้งนี้เป็นฝ่ายหญิงก็ได้นะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนี้ก็ฝ่ายชายนะครับมีการเลิกลาแล้วก็แยกจากกันนะครับแล้วแยกจากกันไกลด้วยนะครับมีไพ่ Chariot ขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าโดยทั่วๆไปความหมายของ Chariot เป็นการเดินทางนะครับแล้วก็เดินทางไกลเลยนะครับเป็นไปได้ไหมถ้าสาวเจ้าคนที่เจอตัวนี้นะครับเป็นคนไทยนะครับก็อาจจะหนีไปอยู่อเมริกาหนีไปยุโรปก็ได้นะครับหรือถ้าหนุ่มเจ้าสาวเจ้าคนนี้นะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับเขาก็กลับบ้านกลับเมืองเขานะครับอาจจะอยู่เป็นคนอเมริกันเป็นคนยุโรเปียนเป็นอะไรนะครับแต่เซนส์มันไปค่อนข้างไกลเลยนะครับเป็นคนไกลเลยนะครับ แล้วถามว่าคนที่คุณเจอในช่วงเวลานี้ลักษณะเป็นยังไงดีไหมก็ต้องบอกว่าดีนะครับดีดีมากๆเลยนะครับ กรณีที่คุณเป็นหนุ่มเนาะเป็นคนที่เป็นคุณเป็นคุณคุณเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับคุณก็จะเจอผู้หญิงที่สวยกรณีที่คุณตรงนี้คุณเป็นผู้หญิงนะแทนผู้หญิงก็ได้นะครับผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เป็นผู้ชายนะครับแล้วคิงถือไม้เท้าเนี่ยนะครับมันก็เป็นประมาณว่าผู้ชายอายุสามสิบห้าขึ้นไปนะครับก็น่าจะเจอ สาวน้อยนะครับอายุไม่เกินยี่สิบห้านะครับหน้าตาดีหน้าตาดีแต่งตัวดีนะครับ พูดจาเพราะออกแนวศิลปินนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเป็นคนมีหัวสมองนะครับเป็นคนเก่งนะครับเก่งมากๆเลยขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือก็เก่งทำงานก็เก่งนะครับเป็นคนเก่งเลยนะครับ คนผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปประกอบอาชีพส่วนตัวก็ดีนะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับไปรับจ้างเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยนะครับชีวิตก็เจริญก้าวหน้าเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับความรักครั้งนี้จบแล้วนะครับจบแล้วแล้วก็เธอคนนี้นะครับหรือเขาคนนี้นะครับก็เดินทางจากไปแล้วนะครับ ไพ่นะครับใบนี้นะครับ The Judgment มันขึ้นมานะครับเหมือนจะปลอบใจนะครับว่าชีวิตเนี่ยนะครับมันเหมือนพรหมลิขิตนะครับบางทีเนี่ยการที่เราอยากจะหวังอะไรบางอย่างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ตามใจที่หวังนะครับพรหมลิขิตไว้แล้วถ้าของที่ใช่มันก็ใช่นะครับถ้าของไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ก็มีอัน แยกย้ายจากกันนะครับ ก็ดวงคุณวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้นะครับ ดวงทั่วๆไปก็แนวโน้มเทไปทางด้าน ความรักนะครับแต่มีเรื่องอื่นๆนะครับที่ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในดวงชะตาของคุณวันอาทิตย์นะครับเพิ่มเติมนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณวันอาทิตย์นะครับ ดูดูจากไพ่หน้าไพ่นี้นะครับคุณมีไพ่ไม้เท้ากี่ใบหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีไม้เท้าทั้งหมดสี่ใบนะครับก็ต้องบอกคุณวันอาทิตย์นะครับ เดือนนี้นะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยคุณเหนื่อยจริงๆเลยนะครับคุณทำงานทุกวันเลยนะครับและทำงานแข่งกับเซเว่นเลยนะครับถึงแม้จะไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเซเว่นบางสาขาตอนนี้เขาก็ไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะแต่คุณก็ทำงานหนักแหละประมาณสักสิบกว่ายี่สิบเกือบยี่สิบชั่วโมงในต่อต่อวันเนี่ยนะครับหนักนิดนึงนะครับ อ่ะมาดูไพ่ใบแรกก่อนนะครับก็คือไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไงนะครับไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะครับถ้าตอนนี้คุณตกงานอยากจะสมัครงานใหม่หรือสนใจจะเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยนะครับเปลี่ยนงานนะครับดีดีไพ่หนึ่งไม้เท้าบอกดีนะครับหรือถ้าตอนนี้นะครับคุณก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งที่ดีขึ้นได้เงินได้ทองได้สวัสดิการได้เงินเดือนมากขึ้นหรือกรณีเป็น เจ้าของบริษัทนะครับก็อาจจะเปิดธุรกิจใหม่ก็ได้หรือมีธุรกิจอยู่แล้วจะขยายงานเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วนะครับมาดูไพ่ใบต่อไปนะครับคิงถือไม้เท้าเนี่ยก็หมายความว่านะครับคุณเป็นคนมีหัวสมองก้าวหน้านะครับคิดเรื่องงานเรื่องขยายงานนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วข้างๆเนี่ยนะครับเป็น The Lover เนี่ยนะครับ The Lover เนี่ยตะกี้แปลเป็นความรักครับแต่จริงๆแปลในเรื่องงานเรื่องการก็ได้นะครับแสดงว่า เดือนนี้นะครับคุณวันอาทิตย์จะมีคนมาสนับสนุนในเรื่องการเรื่องงานของคุณเนี่ยนะครับทำให้งานการคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้านะครับเจริญก้าวหน้าไปอย่างดีเลยมีคนนำเสนองานใหม่ๆเข้ามาคุณนะครับอย่างที่บอกนะครับคุณเป็นเจ้าโปรเจกต์แล้วมีคนสนับสนุนอีกตอนนี้ไปกันใหญ่เลยนะครับความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าใหญ่เลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับอย่างที่บอกนะครับทำงานหลายอย่างนะครับมันก็มีมาสิบไม้เท้ามันก็ตามมานะครับมันก็คือเหนื่อยอย่างที่ผมบอกนะครับเหนื่อยมากๆเลยคุณก็ต้องทำงานหนักเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็หลีกหนีนะครับหลีกเลี่ยงนะครับทำงานทุกวันนะครับทำหลายอย่างหลีกเลี่ยงเรื่องความขัดแย้งนิดนึงนะครับเพราะดวงคุณเนี่ยมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะงานหนักยังไงนะครับคุณก็ยังมีความสุขนะครับความสุขเต็มที่เลยโดยเฉพาะความสุขจากการกินเนี่ยนะครับกินเต็มที่เลยนะครับมีอะไรก็กิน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 เข้าไปนะครับมันมันเครียดอะต้องบอกนะทำงานหลายอย่างมันเครียดเครียดนะครับตอนนี้กินเยอะมากๆเลยนะครับระวังนะครับน้ำหนักจะขึ้นนะครับเพราะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันหมายความว่ากินเยอะน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ต้องระวังนะครับ และเดือนนี้นะครับเดือนนี้มีดวงเดินทางด้วยนะครับและเป็นเดินทางไกลด้วยนะครับ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยนะครับปกติถ้านะครับแปลแบบเหตุการณ์ทั่วๆไปถ้าโควิดยังไม่มาเนี่ยนะครับดูแล้วเดินทางไกลเนี่ยไปถึงอเมริกาไปถึงยุโรปได้เลยนะครับไปถึงยุโรปได้เลย แล้วก็เดือนนี้นะครับถ้าจะนัดหมายใครจะทำตารางเวลานะครับงานการอะไรนะครับเผื่อใจไว้บ้างนะครับว่า ไองานที่เราแพลนไว้หรือตารางเวลาที่เราจะทำตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปไปมามาได้นะครับเพราะว่าไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงพวกนี้อยู่ตลอดเวลาบางทีวันนี้พูดอย่างเออว่าจะทำนี่ทำทำนั่นทำนี่แต่พอผ่านไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงหรือผ่านข้ามวันไปนะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงนะคุณก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่ามันมีเหตุให้เปลี่ยนแปลง ครับ อ่าแล้วมาดูหน้าที่การงานนะกรณีที่ตอนนี้เนี่ยนะครับคุณอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนการหรืออยากจะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมก็แนะนำนิดนึงนะครับมีไพ่ ราชินีพระจันทร์ขึ้นกับไพ่ Lover ขึ้นเนี่ยนะครับก็แนะนำอย่างนี้นะครับไปทำธุรกิจเกี่ยวกับของสวยของงามนะครับขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าสวยๆงามๆทางออนไลน์นี่ก็ได้นะครับเพราะช่วงนี้เปิดร้านลำบากนิดนึงนะครับและปกติก็ก็จะแถมนิดนึงว่าเออไปทำพวกไอเนี่ย ร้านทำผมร้านเสริมสวยแต่ว่าตอนนี้ร้านทำผมร้านเสริมสวยบาง บางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมันเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องแนะนำนะครับ หรือมีอาชีพหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือพวกไรเดอร์แมนเนี่ยนะครับเกี่ยวกับพวกขนส่งอาหารหรือเป็น หรือหรือส่งของต่างๆนี่ก็ได้นะครับเพราะว่าดวงคุณมีมี Chariot ขึ้นเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเออส่งของเป็นพวก delivery Delivery Man เนี่ยพวกนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ เพียงแต่นะครับในเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องเตือนกันนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณมีไพ่สิบดาบ สิบดาบนะครับเอ่อน่าจะไม่ใช่เกี่ยวกับตัวคุณนะครับน่าจะเป็นคนในครอบครัวเนี่ยโดยเฉพาะคุณภรรยาเนี่ยนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยนะครับให้ระวังนิดนึง แล้วเป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่าตรงนี้ตำแหน่งเป็นครอบครัวเป็นภรรยาเป็นครอบครัวนี่นะครับแต่ว่าก็อยู่ในหน้าไพ่ของคุณวันอาทิตย์นะครับ เอ่อสิบดาบขึ้นมาเนี่ยมันก็บอกว่าลักษณะดวงตกเหมือนกันนะดวงตกดวงไม่ดีอะไรพวกนี้ยังไงนะครับผมแนะนำคุณวันอาทิตย์นะครับมีเวลาก็ไปสวดมนต์ไหว้พระทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือไปซื้อโลงศพถวายวัดนะครับหรือบริจาคอะไรที่เกี่ยวกับช่วยเหลือคนที่เป็นโควิดตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดไม่ดีถ้าคุณพอมีสตุ้งสตางค์พอจะทำบุญให้เกี่ยวกับการสนับสนุน เอ่อให้สถานการณ์ของโควิดมันดีขึ้นนะครับไปแจกข้าวแจกของแจกน้ำแจกอาหารก็ลองทำดูนะครับ อ่ะนี่คือดวงทั่วๆไปของคนวันอาทิตย์นะครับผมสรุปทั้ง เอ่อ เรื่องเมนเมนหลักๆแล้วก็รายละเอียดที่พอจะ เห็นจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับมาให้ดูนะครับ ผมเปิดไพ่ห้าใบนะครับ ก่อนจะจบนี่ผมเปิดไพ่ห้าใบเพื่อจะสรุปหรือแนะนำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณวันอาทิตย์บ้างนะครับ ห้าใบมันขึ้นใบนี้นะครับก็คือว่าเอ่อแปดถ้วยก็หมายความว่าคนรักคุณเนี่ยนะครับจากไปแล้วนะครับจากไปเพราะว่าความเจ้าชู้ของคุณเนี่ยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุณมีไพ่ เก้าถ้วยนะครับคุณเจ้าชู้มากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคนดีๆที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนคนที่คอยดูแลคุณอยู่เนี่ยนะครับ คุณก็ไม่เลือกนะครับคนประเภทนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเดือนนี้ความรักของคุณเนี่ยนะครับเลิกลากันไปนะครับเลิกลาจากกันไปเพราะว่าความเจ้าชู้ของคุณนะครับคนที่เคยอยู่ก็เป็นคนที่สวยนะครับเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีนะครับแต่เหมือนว่าตอนนี้เดือนนี้คุณไม่ชอบแม่บ้านแม่เรือนนะครับอยากจะทำงานอย่างเดียว เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ แล้วถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนี้นะครับผมก็ฝากเลขที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ